สวัสดีครับ ผมอ๋อง Korrapat Samdao วันนี้ผมจะมาเล่าวิธีการที่ผมออกแบบลายสัก สักทับลายเก่า วันนี้ก็จะเป็นสักปลาคราฟกับ เอ่อดอกบัว เมื่อวันก่อนมีลูกค้าทักผมมาทาง Line Official ว่าอยากสักที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร แขนท่อนล่างฝั่งซ้าย แล้วเขามีลายสักเก่า ลายสักเก่านี่คือเป็นลายสักที่เพื่อนเขาสักให้ตอนเด็กๆ แล้วแบบมันก็ค่อนข้างจะ สักติดบ้างไม่ติดบ้าง เขาก็เลยอยากได้ลายใหม่ แล้วผมก็ถามเขาว่า อยากได้ ลายอะไรเป็นพิเศษไหม เขาบอกว่าเขายังไม่มีแบบเลย แต่ที่แน่ๆเขาอยากได้ลายญี่ปุ่น ผมก็เสนอไอเดียไปว่า ถ้าลายญี่ปุ่นผมออกแบบให้ได้หมดเลย อยากได้ลายอะไรบอกผมได้ อย่างเช่นสมมุติ ว่าอยากได้เสือไหม มังกร หรือว่าหมาป่า หรือว่าดอกไม้อะไรก็ได้ เขาก็บอกมาว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเขาอยากได้ปลาคาร์ฟกับดอกบัว ผมก็เลย อาสาออกแบบให้เขาทั้งหมด วิธีการที่ผมออกแบบ ผมก็เริ่มจาก การหาข้อมูลก่อน หาข้อมูลว่าความหมายของแต่ละลายสักแต่ละชนิดเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรบ้าง ผมก็เริ่มหาข้อมูลจาก ปกติผมจะหาข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้เป็นหลักเลย Japanese Tattoo Meanings Shapes and Motifs ผมก็ได้ข้อมูลมาว่า ปลาคาร์ฟเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับความทุกข์ยากและสัญลักษณ์ของเด็กผู้ชาย ปลาคาร์ฟเนี่ย ใน ลายสักทั่วไปคนมักจะเห็นว่าเป็นปลาคาร์ฟเขานิยมมักจะสักปลาคาร์ฟว่ายทวนน้ำ ทำไมถึงสักปลาคาร์ฟว่ายทวนน้ำเพราะว่า มันมีเรื่องเล่าจาก ประเทศจีนโบเอ่อจากจีนโบราณว่าปลาคาร์ฟที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น ที่สามารถว่ายทวนน้ำขึ้นไปเอ่อต้นน้ำของแม่น้ำเหลือง ซึ่งแม่น้ำเอ่อต้นน้ำของแม่น้ำเหลืองเนี่ยคือประตูมังกรมีแค่ปลาคาร์ฟที่มีความกล้าหาญและความขยันหมั่นเพียรเท่านั้นที่สามารถว่าย ข้ามประตูมังกรไปได้และปลาคาร์ฟที่เอ่อว่ายข้ามประตูมังกรไปได้คือปลาคาร์ฟที่จะกลายเป็นมังกร ที่มีเอ่อชีวิตอมตะแล้วก็มีความสุขตลอดไป ส่วนดอกบัวดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของความ บริสุทธิ์จิตวิญญาณและเป็นดอกไม้ชนิด หนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ดอกบัวเนี่ยเกิดจากโคนแล้วก็โตขึ้นมาอย่างยากลำบากกว่าจะเอ่อพ้นเหนือน้ำแล้วก็บานออกดอก บานออกมา ซึ่งมันก็ สามารถเปรียบได้ถึงความการต่อสู้กับความยากลำบากเพื่อไปถึงความรุ่งเรืองจากความยากลำบากสู่ความรุ่งเรือง แล้วมาถึงขั้นตอนการออกแบบนะครับ อย่างตอนแรกสุดผมก็จะเอาแบบแขนของลูกค้าวางไว้ ให้เห็นว่าเราจะวาดทับส่วนไหน อันนี้คือผมปรับให้มันเป็นสีซีดลงหน่อย ให้มันซีดลงหน่อยจะได้วาดทับลงไปได้เห็นง่ายๆนะครับ แผนของผมคือจะวาด ปลาเข้าไปตรงนี้ โค้งเลยปลาคราฟหัวกลมๆเป็นให้เหมือนลูกตอร์ปิโดอะ เขาห่าง บิดมาอย่างนี้ แล้วก็ ดอกบัวอยู่ด้านบน แล้ว คลื่น กระจายออกไป ฝั่งอย่างละฝั่งอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่คือแผนที่จะวางปลา แบบนี้คือผมวาดเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือวาดย้อนหลัง หลังจากได้แผนเสร็จแล้ว ผมก็จะใส่ตัวปลาลงไปก่อนอย่างแรก ปลา นี้ปลาที่ผมวาดไว้ อันนี้คือแบบแบบสแตมป์ แบบปั๊ม คือไม่ต้องมาวาดซ้ำแบบเดิมผม มีอันนี้ไว้แล้วอย่างเนี้ย ผมก็กดได้เลยมันเป็นแบบปั๊มนะครับ ปั๊มตัวปลา อย่างนี้ เราก็ไม่ต้องมานั่งวาดใหม่นะครับ แล้วพอได้ตัวปลาเสร็จ ผมก็จะใส่ตัวดอกบัวขึ้นไปด้านบน ก็จะเห็นว่า งานใหม่เกือบทั้งหมดทับ งานเก่าได้เกือบมิดแล้ว ถ้าจะให้มิดผมก็ใส่คลื่นน้ำเข้าไป คลื่นน้ำ อันนี้คือเป็นวงน้ำที่เป็นเส้นๆ คือวงน้ำ วงน้ำ พอได้จะเห็นว่าเส้นจะจะปกคลุมไปทั้งหมด ของตัว งานเก่าของลูกค้าเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นผมก็จะเริ่มใส่สีปลาลงไปเป็นสีดำ ที่ทำไว้สองแบบคือสีดำกับสีแดงจะเป็นแบบนี้ แต่เราจะมาดูสีดำกันก่อน สีดำนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีดำเห็นว่ามันมืดมาก ผมก็ใส่สีเทา กลางเข้าไป แล้วก็ใส่ไฮไลท์ปลาเข้าไป คราวนี้เราก็จะเห็นปลาชัดขึ้น ผมจะตัดขาวที่ครีบปลาทั้งหมด ปลาเสร็จ แล้วก็มาทำคลื่นน้ำ คลื่นน้ำเป็นเทาอ่อน อาจจะมองไม่เห็นครับ เดี๋ยวลองทำ background ให้มัน เออ จะเห็น เทาอ่อน แล้วก็คัดตัวปลาขึ้นมาด้วยเทาเข้ม แล้วก็ เพิ่มสีดอกบัว ดอกบัวผมจะให้เป็นสีขาว กับสีสีแดง แล้วก็เพิ่ม อันนี้เป็น คนทั่วไปเขาจะบอกเป็นเหมือนใบพัดนะครับ แต่จริงๆแล้วผมกับผมอันเนี้ยผมดีไซน์ให้เป็น เป็นคลื่นวงน้ำเป็นอย่างนี้ แล้วตัดขาวขึ้นไปให้มันทีนี้เราจะเห็นว่ามัน cover up หมดแล้ว ส่วนในวันจริงที่สักนะครับ อ๋อ นี่ผมเห็นสีเขียวเนี่ยผมก็เลยกระจายสีเขียวให้เข้าไปทั่วงานโดยแทนค่าว่ามันคือ สาหร่ายนี่ งานเราก็ดูสมบูรณ์ขึ้น เราจะเห็นว่าทั้งหมดคือ cover up ปกคลุมไปชิ้นงานเก่าได้ทั้งหมดแล้วจะอาจจะเหลือส่วนนี้หน่อยพองานจริงผมจะขยายขึ้นมาถึงนี่เลย จะขยาย ขอบเขต ขอบเขตงานขึ้นไปข้างบน ถึงบริเวณนี้เลย เราก็เห็นว่า มีสองสีลองดูสีแดงบ้าง สีแดงก็อย่างนี้จริงสีแดงก็สวย แล้วคราวนี้ผมก็ส่งแบบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วนี้ลูกค้าเขาก็เลือกว่าอยากสักเป็นสีดำแบบนี้ ลูกค้ามีธุระต่อผมก็เลยสักให้ไม่เสร็จ งานที่เหลือที่จะสักรอบหน้าคือเหลือดอกบัวสีแดงกับสีขาว แล้วก็ตัดสีขาวบนครีบตัวปลา แล้วก็ทำ วงน้ำ เหลือเฉดสีเทากับสีขาวสว่าง ก็เหลือรอบหน้าอีก ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะแจกไฟล์แปรงของ Procreate เป็นแปรงลายปลาคราฟและก็ดอกบัวได้ใน description หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ